ต่อไปนี้จะได้ขับเรื่องพระเจ้าสร้างคุณ เจ้าเอ้ยเจ้า หาบาทเดียววันนี้พี่น้องตั้งหลายนี่ใครหูว่ากุนเฮาออกที่ไหนมาบางกุนนี่ก็ออกจากลิงบางกุนนี่ก็ว่าออกจากน้ำเต้าคอยจะได้เล่าเรื่องอันนี้ หือพี่น้องฟังเออ หาบาทเดียววันนี้ที่พระเจ้าเขียนไว้ว่าพระเจ้าได้เอาดินมาปั่นปิ้นหูปกุนใจและพระเจ้าก็ได้เป่าลมใส่หูดัง หูปกุนนั้นก็ได้มีจิตใจ และวิญญาณและพระเจ้าก็ได้ใส่ชื่อกุนใจนั้นว่าอาดาม หาบาทเดียววันนี้อยู่ต่อมาพระเจ้าก็ได้หือกุนใจนอนหลับ และพระเจ้าก็ได้เอาดูขี้ข้างอันหนึ่งมาปั่นปิ้นหูปกุนยิงกุนหนึ่งได้เอามาหืออาดามนี่อยู่กับ และได้ใส่ชื่อกุนยิงนั้นว่าเอวา หาบาทเดียววันนี้อยู่ต่อมาพระเจ้าก็ได้ปันปอนหือเขาสองกุนนี่มีลูกหลานหลายหือมันเต็มแผ่นดินโลกกว้างและได้มอบหืออาดามและเอวานี่เป็นกุนเบิ่งแยงอันนี้แม่นโพเมโหที่ในโลก หาบาทเดียววันนี้กุนเกิดมาแต่ก่อนแม่นพระเจ้าเป็นกุนสร้างมาขอหือพี่น้องตั้งหลายโจนกันมานับถือมานบและมาไหว พระเจ้าองค์นี้เป็นกุนหือชีวิตและวิญญาณของกุนเฮา ก็ยังนี้แล้ว